โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเคคนเดิมเพิ่มเติมคือ เกมอะไรนะไม่เล่นนานจำไม่ได้ อุ๊ย Rodeo Stampede นะครับก็ วันนี้ มาดูแฟบใหม่กันก่อนนะครับ แฟบใหม่ยังขี่ไม่ได้งั้นหรือ งั้นวันนี้ผมจะมาดูก่อนนะครับว่า มีอะไรที่เราใกล้ทำได้บ้าง ดูหน่อยสิ ก็ ไม่มีอะไรนะ งั้นวันนี้ ขอเป็นเราจะมาจับตัวใหม่กันดีกว่านะครับ ก็ นะ มาจับตัวใหม่กัน ก็ผมขอโทษนะครับที่ ไม่ได้ลงคลิปนาน มาก ไม่รู้เป็นไร ไอ้คนนี้มันขี้เกียจเล่นเกมนะครับ ก็เลย ไม่ลงคลิปนานมากนะครับ ก็อาจจะพูดน้อยนิดนึง ว่าเกมนี้ก็ คนที่รู้ ก็จะ คนที่เคยเล่นเกมนี้ก็จะรู้นะครับว่า ทำไม ถึง ต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ แต่เกิดใครที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไปครับ ผมไม่บอกเลยว่าทำไม ก็อาจจะทำ quest ด้วยนะครับ ก็ quest ก็ขี่แปะ18ตัว18ตัวเลยนะ ไม่ใช่แค่แบบเบาๆ1-2ตัวอะไรแบบนี้ ไม่ใช่นะครับ8ตัว แถมถ้าตายแล้วกดเกิดใหม่นะครับ ก็มันจะชุบไอ้แกะนี่ไม่ได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องแย่มากเลย วงเริ่มเล็กแกะเริ่มน้อย ไม่มีแกะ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  เฮ้ยนี่มันแพะนี่หว่า ลืม ก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า เนาะ ผมก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำ นะครับ ก็เลยอาจจะคลิปสั้นหน่อย ก็ขออภัยจริงๆนะครับ ใช้สมาธิในการพูดนี่ ใช้สมาธิในการเล่นเยอะมาก คือจริงๆถ้าผมเล่นแบบไม่อัดคลิปนะ ผมไม่พูดเลย นอกจากจะหัวร้อนอะ ถึงจะพูด ถ้าไม่หัวร้อนนี่คือแบบไม่พูดเลย ถ้าผมเล่นตอนอัดคลิปอะนะ แต่นี่ตอนไม่อัดคลิปอะนะ ถ้าเกิดผมเล่นตอนอัดคลิปแบบเนี้ย ก็ต้องพูดอะไรให้คลิปมันมีเสียงหน่อย นะครับ ปัดจุบปัดจุบ ปัดจุบปัดจุบ นี่แพะแพะแพะ นี่ถูกอะ โอเค จริงๆแพะกับแกะผมก็สับสนเหมือนกันนะ นอนตายซะ ก็จะทำ quest ให้เสร็จด้วยนะครับ quest หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น quest อะไรก็ตาม คือผมงงมากว่าทำไมมันต้องวิ่งแบบ ในครั้งเดียว ครั้งเดียวในที่นี้คือครั้งเดียวจริงๆอะ ครั้งเดียวแบบผมจะไม่รู้จะพูดยังไงดี เริ่มหัวร้อนนะครับ เริ่มหัวร้อน ผมว่านะ ผมไม่ทำ quest ขี่แกะอีกขี่แพะแล้ว ผมว่าผมทำ quest กระโดดข้ามต้นไม้ดีกว่านะฮะ ว่ามันใกล้เสร็จแล้วด้วยแหละ ปัดจึ๊บ stop ผม stop เพื่อจะเลื่อนนิ้วนะ กระโดดข้ามต้นไม้ ตอนนี้ล่ะ กระโดดได้เหลือแค่2ต้นเท่านั้นครับ ต้นสุดท้าย ตอนนี้แหละ ปัดจึ๊บ quest เสร็จแล้ว คราวนี้ก็สบายใจ คลิปมีตอนจบแน่นอนนะครับ เพราะภารกิจของผมก็คือ ตอนที่พูด แล้วมันจะมีให้กวางมูส ชนสัตว์ 9 ตัวด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไม อาจจะทำ2 quest เสร็จเลยก็ได้ แล้วผมว่า quest แพะอะ ไม่น่าทำได้นะ กวางมุด ไม่ใช่กวาง นี่กวางมุด ชน1ตัว ชนอีกหนึ่งตัว เอาผมไปกดชุบอ่ะ ผมว่าไม่คุ้มอ่ะ ไม่น่ากดชุบเลย แล้วเอาลามะไปกระโดดใส่ ก้อนหินด้วยนะ ใส่ภูเขาอะ ผมไม่รู้เป็นไรนะ มันชอบมี quest ของ jungle มาปนด้วยนะ เนี่ย ผมจะลองทำ quest ขี่แพะดู ถึงแม้ผมจะ ไม่ค่อยอยากขี่แพะเลย ผมอยากขี่กวางมูสมากกว่า แต่จะลองดูนะครับ ถ้ารอบนี้ ทำ quest ขี่แพะแล้วมันไม่ได้ ก็คือไม่ได้เลยนะ แบตใกล้หมดแล้วซะด้วย จริงๆผมก็อยากขี่นกอินทรีเนี่ย เอา ไม่ได้หรอก มีโอกาสอยู่ แพะแพะแพะ ต้องการแพะ แพะ อัด อีกหนึ่งตัว แพะมา แล้วก็ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือ ผมมี ช่อง YouTube ใน TikTok ด้วยนะครับ ก็ ไปกดติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ขึ้นรูปนะ ขออนุญาตไม่ขึ้นรูป ไม่รู้ว่าอะไร ไอ้คนนี้มันไม่ชอบ ขึ้นรูป มันไม่ชอบทำอะไรเลย ถ้าขึ้นรูปก็ถือว่าโชคดีของท่านผู้ชมแล้วกันนะ ตอนนี้ผมคิดว่าคลิป แป๊บนึงนะ เริ่มยาวแล้ว คลิปเริ่มยาวแล้ว แต่มันยังไม่ได้หน้าปกคลิปเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาหน้าปกคลิปเป็นอะไรดี ถ้าเจอตัวใหม่อะมันจะ ง่ายเลยนะว่า หน้าปกคลิปคืออะไร แต่นี่คือมันไม่เจอไง นั่นแหละคือประเด็น จริงๆผมอยากเจอมากแต่เกมมัน ไม่รู้มัน hangover หรือว่าไง ไม่เจออะ อ้าว ผมเผลอกดใช้ตังค์แก้วอะ โอ๊ย ไปทำ quest jungle กันดีกว่า นะครับก็ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า มันไม่มีหน้าปกเลย เพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่ผมทำได้นั่นก็คือ รีวิว ใช่ครับ รีวิว ซึ่งตัวที่ผมจะรีวิว นั่นก็คือตัวที่ ถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวที่ผมจับได้ตอนล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็คือนานแล้วอะอันนั้นอะก็คือเจ้านกฟีนิกซ์นั่นเอง นี่ เดี๋ยวเราจะมา ลองขี่นกฟีนิกซ์กันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ผมรู้อะไรบางอย่าง ผมว่าผมใช้ผิดยุคเปล่าวะ นี่มันยุคจูราสสิก กลับสวนสัตว์เลย ผมผิดยุคครับ ดีดีดีเจริญพร โอเค ก็ อันนี้จะเป็น ตาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่า ก็10 นาทีแล้วเนี่ย นกฟีนิกซ์สามารถชนได้ตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกวางมูสเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม โอเคก็กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชม มาต่อกัน ทำไมมันแหลกโคตรค้างเลย ตายแล้ว ผมว่าเกมนี้ มันค้างนะครับ วันนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เกมนี้ค้างมากเลย